ขอทีมงานธรรมยุ่นจงโชคดี สามสองหนึ่งไป ยาวรถยาวรถไปแล้วไป
สี่ร้อยเวลาจะลงมา สวยงามมาก
ล่างไปเลย ไหลนะครับ เด็ด เด็ดเรียบร้อย ตอนหลังนี่นะครับ ชัดเจนแล้วท่านนี่โอเซ่โอเซ่ที่ด้านใต้ฝาดำนี่ ใต้ฝาดำๆนะครับ คอยอยู่คอยลดระดับเบาๆตำแหน่งหางจะเป็นฝาดำๆสลับกับฝาขาวๆ สามร้อยผ่านไป เลขสี่สิบไปหาเลขหกสิบให้ความสนใจนะครับ เลขสี่ไปหาเลขหกเนี่ยท่านเบิ้งนะครับ เบิ้งนะครับ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆตำแหน่งหางนี่ฝาขาวสลับกับฝาดำๆบางๆ โยกเบาๆลดระดับเบาๆเลขห้าสิบนี่ไม่ใช่ปัญหานะครับ สามสิบผ่านไป เลขห้าไปหาเลขหกนี่ให้พี่น้องเบิ้งนะครับ ห้าไปหาหกเบิ้งไม่ทันเด้อ เลขห้าไปหาเลขหก โยกเบาๆยังคงทำเวลา ลดระดับตามลงมา คะแนนที่ทำได้ สามร้อยหกสิบ